มาอัปเดตนักวอลเลย์บอลหญิงไทยที่จะไปเล่นในลีกต่างประเทศฤดูกาล 2023 ถึง 24 นี้นะคะว่าใครอยู่ทีมไหนกันบ้าง ดราม่าปะทะเดือดศึกเกรียนคีย์บอร์ดเม้นเดือดถึงออมสินเบาได้เบา ความเจ็บปวดของเกาหลีใต้ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา สมาคมนักตบลูกยางแดนโสมออกแถลงการขอโทษประชาชน และมีการปฏิรูปครั้งใหญ่สุด สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 168 Comment Channel นะคะ คุณผู้ชมคะ พูดถึงวอลเลย์บอลนี่นะคะ โอ้โห เรียกว่ามีข่าวคราวความเคลื่อนไหวมากมายเลยทีเดียว เรียกว่าสายนี้นะคึกครื้นมาก แข่งรายการนี้ต่อรายการนั้น แล้วก็ไปต่อรายการนู้น จนเราเนี่ยนะคะ เรียกว่าเบลอกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ 168 Comment Channel มาสรุปให้แล้ว 3 เรื่อง 3 รสด้วยกันค่ะ ก่อนจะไปฟังขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง 168 Comment Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับข่าวที่ 1 ค่ะ นักตบหญิงไทยขายดีเปิดฤดูกาลใหม่ลีกต่างชาติดิวทีเป็น 10 คน ค่ะ คุณผู้ชมคะ จบรายการทีมชาติไทย นักตบหญิงของเราก็เสน่ห์แรงแซงชาติอื่น ฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดนี้นะคะ ลีกต่างชาติดิวไปเสริมแกร่งให้กับทีมกันหลายทีมเลยทีเดียว มาอัปเดตนักวอลเลย์บอลหญิงไทยที่จะไปเล่นในลีกต่างประเทศฤดูกาล 2023 ถึง 24 นี้นะคะว่าใครอยู่ทีมไหนกันบ้าง 168 สรุปมาให้แล้วค่ะ เริ่มจากลีกญี่ปุ่นค่ะ เพียวอัชรพรไป NEC Red Rockets ไก่วิมลรัตน์ไป Toray Arrows แนนทัดดาวไปฮิตาชิลิวาเล่ เตยหัตถยาไปโตโยต้าควินซี บีมพิมพิชยาไป Kurobe AquaFairies ยุ้ยชิตพรไป Hisamitsu Springs บุ๋มบิ๋มชัชชุอรไปวิตอริน่า Himeji และต่อมานะคะลีกเกาหลีใต้ค่ะ มีด้วยกัน 3 คนคือโมเมธนชชาไปคิมชอนไฮพาส มดวิภาวีไป Hyundai Hillstate ผู้พรพันธ์ไป IBK Altos และต่อมานะคะ สหรัฐอเมริกาก็คือเจเจซาร่านุสลาของเราค่ะ ไปอยู่ Athletes Unlimited และต่อมานะคะลีกเวียดนามค่ะ วุ้นทิชยาไปดึกชางฮานอย คุณผู้ชมคะติดตามความจี๊ดจ๊าดของสาวไทยเรานี่นะคะ ที่จะไปเฉิดฉายสร้างความคึกคักให้แต่ละทีมในฤดูกาลใหม่กันเลยนะคะ และต่อมาข่าวที่ 2 เลยค่ะ ความเจ็บปวดของเกาหลีใต้ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา สมาคมนักตบลูกยางแดนโสมออกแถลงการขอโทษประชาชน และมีการปฏิรูปครั้งใหญ่สุด คุณผู้ชมคะจากผลงานที่ผ่านมาของนักตบลูกยางแดนโสมเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ย่ำแย่ของเขามากค่ะ คือจากระดับแถวหน้าของเอเชียที่มีผลงานดี แต่ว่าไร้เหรียญรางวัลในเอเชียนเกม 2022 ที่ผ่านมาทั้งทีมชายและทีมหญิงกันเลยทีเดียวนะคะ ประเดิมด้วยสมาคมวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ตัดสินใจแยกย้ายกับเซซ่าเอนันเดสกอนซาเลสโค้ชชาวสเปนของทีมหญิง และต่อด้วยการออกแถลงการขอโทษประชาชนตัวเองว่า เราเสียใจสำหรับผลงานที่ย่ำแย่ของทีมวอลเลย์บอลในการแข่งขันระดับนานาชาติ ล่าสุดอย่างหางโจว 2022 เราอยากจะขอโทษประชาชน และแฟนวอลเลย์บอลที่คอยสนับสนุนเรามาตลอด เราจะพิจารณาทิศทางของทีมชาติอย่างรอบคอบ และวางแผนใหม่สำหรับการเข้าร่วมในการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2028 และการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2032 และยังไม่พอนะคะ ทางสมาคมยังได้เตรียมปฏิรูปครั้งใหญ่เท่าที่เคยมีมา โดยเชิญผู้เชี่ยวชาญ แฟนๆ และก็ผู้เกี่ยวข้องในด้านอื่นๆเนี่ยเข้าร่วมประชุมครั้งใหญ่ เพื่อจะทำแผนพัฒนาระบบวอลเลย์บอลในครั้งนี้ค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นความเจ็บปวดของประเทศเกาหลีใต้จริงๆ เตรียมจับตาวงการวอลเลย์บอลยุคใหม่ของเกาหลีใต้ให้ดีค่ะ และเรามาต่อที่ข่าวสารกันเลยนะคะ ดราม่าปะทะเดือดศึกเกรียนคีย์บอร์ดเม้นเดือดถึงออมสินเบาได้เบา คุณผู้ชมคะจากโพสต์ที่ร้อนฉ่าของออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรที่มีแฟนลูกยางมาเม้นวิจารณ์ฟอร์มการเล่นใต้โพสต์ของเธอ หลังที่จบการแข่งขันวอลเลย์บอลเอเชียนเกม 2022 ที่ประเทศจีน ที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยคว้าเหรียญทองแดงมาครองเนี่ยนะคะ โดยมีแฟนลูกยางคนหนึ่งเรียกว่าอวตารไม่ใช้รูปจริงนะคะ มาคอมเมนต์ว่าเก่งมากค่ะ เป็นตำนานลบร้อยทุกสนามสืบไปชั่วลูกชั่วหลาน และออมสินก็ได้มาตอบกลับว่าอันเนี้ยหมาหรืออวตารคะที่มาแสดงความคิดเห็นอุ๊ย ค่ะ ซึ่งโพสต์นี้นะคะได้กลายเป็นกระแสเดือดทันที ล่าสุดออมสินศศิภาพรเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า อันนี้มันเป็นความเห็นส่วนตัวของแต่ละคน บางทีอยากให้ทุกคนรู้ว่าไอ้การเล่นของนักกีฬามันมีทั้งดีและไม่ดี อยากให้ทุกคนให้กำลังใจมากกว่า แต่คือเป็นคำติชมอันเนี้ยจะเอามาปรับปรุงพัฒนาตัวเองเพื่อให้เก่งยิ่งขึ้น อยากให้ทุกคนให้พื้นที่ส่วนตัวของนักกีฬาทุกคน คือเราวิจารณ์ได้แต่ให้อยู่ในขอบเขต คือบางทีมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรา แต่เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็น คิดว่าไม่โอเค อยากให้ทุกคนส่งกำลังใจเข้ามามากกว่า คุณผู้ชมคะ เอาเป็นว่าทุกคนต่างก็รักกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ แต่ว่าต้องเข้าใจบทบาทและหน้าที่ แล้วก็เห็นใจนักกีฬาด้วยนะคะ เราอะเห็นนักกีฬาแค่ด้านเดียว ซึ่งมันมีมิติด้านอื่นๆที่เราเนี่ยไม่รู้ทั้งหมดทุกด้านนะคะ ติได้วิจารณ์ได้แต่ขอให้เป็นแบบสุภาพอยู่ในขอบเขตนะคะ เพราะว่าข้อความของเราเนี่ยค่ะมันถูกเผยแพร่ออกไปในสื่อสาธารณะ นึกถึงถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะรับไหวไหม และฝากอีกอย่างนะคะว่าคอมเมนต์อะไรดูเงินในบัญชีด้วยนะคะค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข่าวคราวความเคลื่อนไหวในวงการวอลเลย์บอลที่ 168 Comment Channel นำมาฝากนะคะ ถ้าใครมีความคิดเห็นอยากคอมเมนต์พูดคุยเขียนมาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง 168 Comment Channel ด้วยนะคะ หรือจะให้หัวใจคนละดวงใต้คลิปนี้ด้วยก็ยิ่งดีเลยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ไปละ สวัสดีค่ะ